นี่นะครับเราก็มาปรับแต่งปรับปรุงร้านใหม่นะฮะ แล้วเราก็จะเป็น สี่แยกทองคำเลยนะฮะ ก็จะเป็นมุมโน้นนะมุมโน้นที่เราเปิดใหม่ก็จะมี นี่ตรงนี้ตรงนี้เราเปิดใหม่ ก็จะเปิดสองประตูด้านหน้าด้านหลังเลยนะฮะ ก็ฝั่งนี้เราก็เปิดมานานละ เป็นสิบปีอะ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้มาไปดูใกล้ๆกันครับ นี่ตรงนี้เราก็ไว้จอดขายมอเตอร์ไซค์กันนะครับ นี่ นี่ตรงนี้เราก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะ ที่เราจะเปิดรับซ่อม มาจอดซ่อมตรงนี้ด้วย นี่ก็จะมีป้ายนี้ป้ายนี้มีมานานแล้วครับแต่เราแอบติดอยู่เรากลัวคนเห็น เรามาดูมุมนี้ มุมนี้ก็เหมือนจะกว้างๆอ่ะ อาจจะมีแสงไฟส่องตาหน่อยนะฮะเนี่ย มุมนี้เราเปิดมานานแล้วมุมเนี้ย มุมนี้แล้วมุมนี้เราเพิ่งมาเปิด ก็หลายเดือนแล้วแต่เรายังไม่ได้เปิดซ่อมอย่างเป็นทางการทีนี้เราก็จะ มาเปิดซ่อมรับรถมาจอดตรงนี้เพื่อจะได้ซ่อม เพื่อลูกค้าจะได้มีที่นั่งด้วยนะ ก็จะได้เย็นๆหน่อยตรงนี้ เครื่องมือก็มาฝั่งนี้ด้วยฝั่งนู้นด้วย แต่ช่างเราก็มีสองคนนะ นี่ตรงนี้ นี่คันนี้ก็ได้ซ่อมเสร็จไปแล้วครับวันนี้ คันนี้เป็น Nouvo เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ กล่องไฟเสียเราก็ หากล่องไฟมือสองมาให้น้องเขานะฮะหรือลูกค้า หรือรถคันนี้นะครับเราก็ได้ซ่อม เราไม่ได้ซ่อมหรอกครับมันมาซ่อมประจำเลยคันนี้ มันมาซ่อมเองประจำเลย นี่ครับดูหน้าเจ้าของรถมาแล้ว เนี่ยเนี่ย นี่ครับเจ๊ซอเขาก็มาจัดตรงนี้มุมมุมเล็กๆนะฮะเครื่อง อะไรมุมเล็กๆของเรานะดูดูดูนี่นี่หน่อยหน่อย ตรงนี้ก็แขวนยิบย่อยนะยิบย่อยยิบย่อย นี่ ตรงนี้ก็อะไรเล็กๆน้อยๆนะ แต่มันก็ไม่น้อยนะ มาดูตรงนี้มาดูเรื่องยางกันดีกว่ายางเราก็มีอย่างละเส้นสองเส้นนะ พอประมาณนะพอทุนน้อย นี่นะมาดูเรื่องพรบ มันก็จะมีขาดมีเกินบ้างเป็นสีสีไป เล็กน้อยมาดูผ้าพงผ้าเบรกฮะ ผ้าเบรกคลิกอันนี้ก็จะเป็นพวก ยามาฮ่าพวก นี่ก็จะเป็นเวฟนะฮะ กรอบป้ายทะเบียน เนี่ยอันนี้ก็เป็นเวฟเวฟแท้นะครับตรงนี้มันก็มีเวฟ ของ Honda แท้แล้วก็มี ยางครับก็มีหลายเกรดหลายราคา นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็คือตัวโปรด เวลาเวลาว่างๆก็ไล่บ้าอยู่คนเดียวนะ อุปกรณ์เครื่องมือเราก็จะมีประมาณนี้จะรกหน่อยเพราะเขาจัด พื้นที่ใหม่เพื่อรับรถลูกค้าให้มันเยอะขึ้นนะ เผื่อมีอะไรที่แบบ ติดขัดก็แนะนำได้นะ คลิปเราก็จะได้จบเพียงแค่นี้นะครับไปไปดูมุมไกลกันก่อน นี่กับ เอส ทู นะฮะ ของเรานะ นี่ ไม่แรงครับไม่แรง แต่ไม่มีใครแซงอ่ะ นี่ครับมุมไกลของเรา ดูมุมข้างหน้าเนี่ยหน้าถนน ใหญ่ตรงเนี้ย ถนนนะฮะ เรามาดูอีกฝั่งนึงนะฮะ นี่ก็จะมีซอยอย่างนี้ถนนฝั่งนั้นก็จะไป โรงเรียนเบญจมะนะฮะ เบญจมะราชานุสรณ์นะฮะไปทางนี้ ถ้ามุมฝั่งนี้ก็จะไปวัดบัวขวัญนะฮะเนี่ยมันจะมีซอยย่อยไปทางนี้มุมวัดบัวขวัญ เราจะมาทางนี้เราก็จะไป พันทิพย์หรือเดอะมอลล์กันได้นะ มาอยู่ข้างหลังซอยเรานะเนี่ย ก็จะเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็จะออกไป ซอยทานสำริดหรือไปซอยเทพนมได้นะข้างหลังเนี่ย มันแยกไปได้ทะลุออกหลังซอยได้ แต่กลับมาดูร้านเราดีกว่าเนี่ยจะมุมเนี้ย มุมหน้ากว้างสี่เหลี่ยมนะครับหน้าร้านเป็นสี่เหลี่ยม เนี่ย สี่เหลี่ยม ก็จะประมาณนี้นะ สี่เหลี่ยม เราก็จะจอดรถลูกค้า เกะกะบ้างนิดนึง แต่อาจจะไม่ล้ำเส้นมานะฮะเนี่ยมุมหนึ่ง เราไปดูใกล้ๆฝั่งนู้นก่อน นี่ฮะ อีกมุมหนึ่งนะ นี่ก็ลานจอดรถลูกค้านะเพื่อเราจะรับรถลูกค้ามาจอดตรงนี้ก่อนแล้วเราก็เอาไปซ่อมข้างในกันนะ อีกมุมหนึ่งเราก็จะมา รอรับ ลูกค้ารับ หน้า หน้าเราจะเอาไปจอดที่อื่นนะฮะถ้าพวกรถ ของเราเอง อย่างเฉพาะฟอร์ซ่าหรือลีดอย่างเงี้ยเผื่อจะ ลูกค้าจะได้มีที่นั่งหรือมีที่จอดรถ พัดลมเราก็ซื้อใหม่นะฮะเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยตัวนี้ตัวนี้โปรโมทหน่อย สองพันกว่าบาทนะ แต่ทีนี้เราได้ซื้อมาสองพัน พันเก้า พันเก้า เหมือนเขาจับงานวัดลอยกระทงอ่ะ แล้วทีนี้เขาได้เขาก็เลยมาลงขายเป็นของใหม่ไงเราก็เลยไปซื้อ พันเก้า ปกติเขาลงสองพันเราก็ต่อร้อยหนึ่ง เราจะต่อสองร้อยแหละแต่ไม่ได้ เขาไม่ลดให้เนี่ยก็จะมีพวกเครื่องมืออันนี้อ่างล้างมือฮะ เผื่อล้างชิ้นงานอะไรเราก็จะมาล้างตรงนี้